เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยที่ผมในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สามแข้งไทยบนเกาะอังกฤษใครจะได้เล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกก่อนกัน โดยงานนี้ผมต้องจับตามองเป็นอย่างมากเลยนะฮะสำหรับสามนักเตะเชื้อสายไทยบนเวทีลีกลูกหนังอังกฤษซึ่งทั้งสามคนต่างก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกันทั้งนั้นเลยนะ โดยเริ่มจากเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ดาวรุ่งชาวไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ที่กำลังฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากมาย หลังเหมาคนเดียว สอง ประตู พาเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม ปี ไล่ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยู ยี่สิบสาม ปีไปถึง สี่ต่อสอง เขาลงสนามให้กับทางเลสเตอร์ ยู ยี่สิบสาม ไปแล้วถึง สิบเอ็ด นัด ยิงไปทั้งหมด สี่ ประตู ทำไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ เขามีเป้าหมายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเบนจามินเจนเดวิสแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษดีกรีทีมชาติไทยวัย ยี่สิบ ปี เป็นกำลังหลักสำคัญในแดนกลางให้กับทางฟูลแลม ยู ยี่สิบสาม ปี มาตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมกับได้รับสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดยาวถึง สอง ปี โดยเป้าหมายของเบนเดวิสเนี่ยคือการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายคนที่สามนะผมจูดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบหก ปี ได้รับสัญญาฉบับแรกกับทางเชลซี ยู สิบแปด ปี พร้อมกับสวมเสื้อหมายเลขเก้า ลงล่าตาข่ายให้กับทีม ด้วยผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู จากการลงสนามทั้งหมด เก้า นัด กับทีมเชลซี ยู สิบแปด ปี เขาคนนี้ถูกเรียกติดทีมชุดยู ยี่สิบสาม ปีได้อย่างรวดเร็วนะฮะ มีส่วนสำคัญพาทีมคว้าชนะทั้งสองนัดที่เขาลงสนามด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป สามต่อสอง และเขาคนนี้ทำประตูแรกให้กับทีมชุดยู ยี่สิบสาม ปี ได้สำเร็จในการไล่ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง หกต่อหนึ่ง กันอีกด้วย หลังจากนั้นเขาก็ถูกเรียกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เชลซีด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น พร้อมกับได้รับการสัญญาอาชีพฉบับแรกทันที ทั้งนี้ทั้งสามคนต่างมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากมาย ต้องลุ้นกันว่าใครจะจารึกชื่อเป็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่มีชื่อกับทีมชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเร็วๆนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงสามแข้งไทยบนเกาะอังกฤษ ว่าใครนั้นจะได้เล่นเวทีพรีเมียร์ลีกก่อนกัน ต้องรอลุ้นและติดตามกันต่อไปนะฮะ เพราะงานนี้ผลงานของเจ้าหนูกัน และผลงานของจูดเบลนี้ดีซะเหลือเกิน ส่วนเดวิสนี้ต้องพยายามอีกนิดนึงนะฮะ และอาจจะได้เห็นในเร็ววันนี้ ก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์นักเตะไทยบนเกาะอังกฤษทั้งสามคนนี้กันด้วยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ไมเคิล โอลุงก้ากองหน้าโหดที่สุดในศึกเจลีกปี สองพันยี่สิบ นี้ โดยกันนี้ถ้าถามถึงทีมที่เก่งที่สุดในเจลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา คงต้องยกให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเร่ที่คว้าแชมป์เจลีกได้อย่างสวยงาม แต่ถ้าถามถึงนักฟุตบอลคนไหนโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดนะฮะ ก็ต้องยกให้กับทางไมเคิล โอลุงก้ากองหน้าดีกรีทีมชาติเคนยาของทีมคาชิวะเรโซที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอด กระหน่ำไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ประตู คว้ารางวัลดาวซัลโวเจลีก สองพันยี่สิบ ไปครองอย่างไม่มีใครสู้ได้ นอกจากจะได้รางวัลดาวซัลโวแล้วโอลุงก้าคนนี้ยังถูกรับเลือกให้เป็น สิบเอ็ด แข้งยอดเยี่ยมเจลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และก็เป็น เอ็ม วี พี ของศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบ เรียกได้ว่าโอลุงก้ากวาดรางวัลส่วนตัวเน้นๆนะฮะไปถึง สาม รางวัลด้วยกัน แต่น่าเสียดายผลงานกับสโมสรนั้นโอลุงก้าคนนี้ไม่สามารถพาคาชิวะเรโซไปถึงแชมป์ฟุตบอลลูวันคัพได้ หลังนัดชิงแพ้กับทาง เอฟ ซี โตเกียวทำให้เรโซนั้นจบฤดูกาลด้วยมือเปล่า แต่ต้องยอมรับนะว่าไมเคิลโอลุงก้าคนนี้คือกองหน้าที่ครบเครื่องจริงๆ ทั้งเลี้ยงส่งมงยิง เขาสามารถทำได้หมดทุกอย่าง ถ้ากองหลังคู่ต่อสู้พลาดเสร็จโอลุงก้าอย่างแน่นอน โดยนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางคิโรนาในลาลิก้าสเปน ฟอร์มการบ่มประตูโหดทุกปีนะฮะ โดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่คาชิวะเรโซอยู่ใน เจ ทู โอลุงก้าคนนี้ก็ยิงไปถึง ยี่สิบแปด ลูกและนัดที่ถล่มเกียวโตซังงะ สิบสามต่อหนึ่ง โอลุงก้าเหมาคนเดียว แปด ประตู ทำประวัติศาสตร์ฟุตบอลญี่ปุ่นกระหึ่มกันเลยทีเดียว โดยพอขึ้นมาเจลีกนะผมกองหน้าเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ยังคงร้อนแรงไม่หยุด โดยเฉพาะฟอร์มส่วนตัวที่ยิงไปถึง ยี่สิบเก้า ประตูจากทั้งหมด สามสิบสี่ นัด รวมทุกรายการ นอกจากนี้ยังหาโอกาสในการยิงประตูได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ตรงกรอบ หกสิบสี่ ครั้ง และทำไปทั้งหมด สี่ แอสซิสต์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสุดโหดเลยมากๆเลยนะ และไม่แปลกใจที่เจ้าตัวนั้นจะคว้ารางวัลส่วนตัวมากมาย เพราะฝีเท้าโหดจัดจ้านขนาดนี้ เพราะฟุตบอลญี่ปุ่นมักจะไม่ค่อยมีนักเตะสไตล์โอลุงก้ามากมายสักเท่าไหร่นัก รวมไปถึงโอลุงก้ายังคงทำให้ชาวเคนยาสนใจฟุตบอลเจลีกเยอะขึ้นมากๆเลยนะฮะ เวลาที่ทางโอลุงก้านั้นลงแข่งเมื่อไหร่ก็ตาม แฟนบอลเคนยาจะตามเชียร์ที่หน้าจอ ส่งกำลังใจเชียร์เต็มที่ เพราะโอลุงก้าคือกองหน้าตัวความหวังของประเทศ ถ้าเขาฟอร์มดี นักเตะเคนยาก็จะได้ไปค้าแข้งในลีกระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถ้านับฟอร์มส่วนตัวเนี่ย โอลุงก้าคนนี้ก็ไม่ทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะฮะที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เราจะไม่ได้เห็นโอลุงก้าเล่นในเจลีกแล้ว เพราะเจ้าตัวตัดสินใจย้ายไปในลีกกาตาร์กับทีมเลกวิยาเป็นที่เรียบร้อยตามวิถีของฟุตบอล ซึ่งทางโอลุงก้าก็ได้ฝากขอบคุณคาชิวะเรโซและก็แฟนฟุตบอลเจลีกที่ให้กำลังใจที่ดีตลอดมา โดยโอลุงก้าได้เผยมาว่าผมขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงจังต่อแฟนๆของคาชิวะเรโซที่ให้การสนับสนุนจนถึงตอนนี้ผมมีความสุขกับเวลาที่สโมสรที่ยอดเยี่ยมที่ชื่อว่าเรโซ ผมหวังว่าสโมสรแห่งนี้จะสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้ในอนาคตอันใกล้นี้ ผมสนับสนุนเพื่อให้ทีมนั้นบรรลุเป้าหมายในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ซึ่งผมหวังว่าผมจะได้เล่นในสโมสรที่สวยงามแห่งนี้อีกสักครั้งในอนาคต สุดท้ายผมหวังว่าสโมสรจะประสบความสำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ขอขอบคุณครับ ถึงแม้ว่าปีหน้าโอลุงก้าจะไม่ได้เล่นเจลีกแล้ว แต่เชื่อมาว่าแฟนบอลจะไม่ลืมเขาอย่างแน่นอนนะฮะ และในอนาคตข้างหน้าโอลุงก้าคนนี้อาจจะกลับมาค้าแข้งฟุตบอลเจลีกกันอีกครั้ง เป็นครั้งที่สองก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เผยสถิติฟาเคสการ์ดนายด่านเปิดบอลด้วยเท้าแม่นที่สุดในศึกไทยลีก โดยไมเคิลฟาเคสการ์ดผู้รักษาประตูของทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดเป็นผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลด้วยเท้าแม่นยำที่สุดแล้วในศึกโตโยต้าไทยลีกณตอนนี้ โดยสถิติดังกล่าวนับจากผู้รักษาประตูที่มีโอกาสลงสนามมากกว่า แปด เกมในฤดูกาลนี้ และนับเฉพาะการจ่ายบอลในจังหวะโอเพ่นเพลย์ซึ่งนายทวารชาวฟิลิปปินส์มีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำในการจ่ายบอลด้วยเท้าสูงถึง แปดสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อันดับที่สองก็เป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนายด่านจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีอัตราการจ่ายบอลด้วยเท้าสำเร็จ แปดสิบแปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอันดับสามก็เป็นฉัตรชัยบุตรพรหมมือกาวของทางบีจีปทุมที่มีอัตราความแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับห้าอันดับแรกของผู้รักษาประตูที่จ่ายบอลด้วยเท้าแม่นยำที่สุดในไทยลีกก็มีดังต่อไปนี้ เริ่มจากคนที่หนึ่งก็จะเป็นไมเคิลฟาเคสการ์ดของทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ แปดสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลสำเร็จถึง สองร้อยหนึ่ง จากทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า ครั้ง อันดับสองก็จะเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินจากทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จำนวน แปดสิบแปดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือจ่ายบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบสี่ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครั้ง อันดับสามก็จะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมจากทางบีจีปทุมยูไนเต็ดจำนวน แปดสิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นจ่ายบอลสำเร็จ สองร้อยสิบเอ็ด ครั้งจากทั้งหมด สองร้อยสิบสาม ครั้ง อันดับสี่ก็จะเป็นดังวันลำจากทาง เอส ซี จี เมืองทอง ทำได้ทั้งหมด แปดสิบสามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหก จากทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ครั้ง และอันดับที่ห้าก็จะเป็นพีรพงษ์วรนินจากทางสุโขทัย เอฟ ซี จำนวน แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงสถิติฟาเคสการ์ดในด่านเปิดบอลด้วยเท้าแม่นที่สุดในไทยลีกณตอนนี้แล้ว ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าอันดับนี้จะเปลี่ยนกันอีกไหมในไทยลีกเลกสองนี้ต้องรอลุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แฟนบอลเงือกสมิลาเตรียมเฮสบคเห็นชอบไทยลีกสาม เริ่มแข่งต้นเดือนกุมภาพันธ์ โดยกันนี้หลังการนะผมแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ทำให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก หนึ่งถึงสาม นั้นต้องหยุดไป หลังสถานการณ์ดีขึ้นล่าสุดทางสบคเห็นชอบให้ไทยลีกกลับมาแข่งขันกันได้เต็มรูปแบบแล้ว โดยตัวแทนจากทางสมาคมและก็ไทยลีกประชุมร่วมกับทางสบคชุดเล็กและก็กระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยที่ประชุมเห็นชอบให้ไทยลีกกลับมาแข่งขันเต็มรูปแบบได้ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ในรูปแบบปิดเหย้าเยือนซึ่งจะมีข้อจำกัดบางประการโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดเท่านั้น โดยในที่ประชุมทางสบคได้ฝากข้อคิดเห็นให้กับทางสโมสรนักกีฬาและก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสาธารณชนรวมถึงกีฬาประเภทอื่นๆเขาและป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นจึงขอให้ทุกคนนั้นร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ฟุตบอลไทยฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับแฟนบอลเงือกสมิลา สงขลา เอฟ ซี และก็อินซีอันดามันกระบี่ เอฟ ซี ที่รอเชียร์ทั้งสองทีมในการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนลีกนี่ถือเป็นข่าวดีที่ได้เห็นตัวแทนของโซนใต้นั้นกลับมาลงสนามกันอีกครั้งแม้จะไม่ได้เข้าไปชมเกมในสนามเลยก็ตามที เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าทางไทยลีกสามรอบนี้จะกลับมาแข่งขันตามปกติได้ไหมและจะยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกันและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ